I love you.
ควันหลงวาเลนไทน์แก้มบุ๋มอวดโมเมนต์คลั่งรักของว่าที่สามีลั่นรักหนูและจะรักหนูตลอดไปคนเดียว เป็นอีกหนึ่งคู่รักนะคะที่มีโมเมนต์น่ารักอบอุ่นออกมาให้แฟนๆเนี่ยได้ยิ้มตามตลอดสำหรับนักแสดงสาวแก้มบุ๋มปรียาดาสิทธาชัย กับพีทกันตพรหาญพาณิชย์ทายาทหมื่นล้านรุ่นที่สองของธุรกิจโรงพยาบาลอาณาจักรบางกอกเชนฮอสพิทอลพี่พีทหนุ่มสุดอบอุ่นนะคะที่แฟนๆเนี่ยต่างบอกเป็นเสียงเดียวกันว่าไม่ควรมีคนเดียวในโลกจนได้ฉายาพ่อหนุ่มไมโครเวฟผู้ชายที่อบอุ่นที่มีด้อมแก้มพีทจำนวนมากนะคะที่อยากเห็นไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิตของพวกเขาที่มักจะมีโมเมนต์น่ารักน่ารักหวานปนอบอุ่นชวนให้ยิ้มตามออกมาให้ได้ติดตามกันตลอด ล่าสุดนะคะแก้มบุ๋มเนี่ยได้มาเคลื่อนไหวผ่านอินสตาแกรมกับโมเมนต์สุดหวานควันหลงวาเลนไทน์อวดความคลั่งรักของว่าที่สามีพร้อมกับระบุแคปชั่นว่าของขวัญปีนี้หนูตั้งใจให้นาฬิกาพี่พีทเพราะหนูรู้ว่าพี่พีทชอบนาฬิกาและก็เคยเห็นว่าพ่อพี่พีทเนี่ยเคยให้นาฬิกาตอนที่พี่พีททำงานครั้งแรกแล้วมาดูมีความหมายเป็นความทรงจำที่ดีในชีวิตหนูก็เลยรู้สึกว่าปีนี้เนี่ยเราจะเป็นแฟนกันปีสุดท้ายปีหน้าเราจะไปใช้ชีวิตร่วมกันก็เลยอยากจะให้นาฬิกาเรือนนี้เนี่ยเป็นความทรงจำระหว่างที่เราคบกันจนเป็นแฟนกันปีสุดท้ายแต่ปีหน้าไม่ต้องคาดหวังนะคะอีอีแล้วก็อย่าลืมการ์ดปีหน้าขอเติมคำว่าคนเดียวด้วยนะคะไม่เอารักมากรักตลอดไปแต่ขอรักมากรักตลอดไปรักคนเดียว แฮชแท็ก สิบสี่ เฟบ สองพันยี่สิบสี่ หลังจากโพสต์นี้นะคะได้เผยแพร่ออกไปด้านว่าที่สามีพี่พีนะคะก็เข้ามาแสดงความคลั่งรักว่าที่ภรรยาว่ารักหนูและจะรักตลอดไปคนเดียวแหมแหมแหมนี่ยังไม่ถึงปีหน้าเลยนะคะว่าที่สามีก็เข้ามาอวดความคลั่งรักว่าที่ภรรยาแบบนี้เนี่ยเขาเรียกว่าหวานคลั่งรักไม่มีแผ่วจริงๆนะคะพี่พีท แล้วก็มีแฟนๆนะคะต่างเข้ามาชมในความคลั่งรักของคู่นี้มากมายนะคะอาทิเช่นรีบรับปากเลยนะคะพี่พีทอิจฉา พี่พีทหวานโอ้ยหมดขึ้นไม่ไหวแล้วค่ะ น่ารักจริงๆค่ะเขียนจากความรู้สึกจากความรักที่มีให้กันจริงค่ะกบน่ารักที่สุดขอให้ความรักของพี่พีทกับกบเป็นรักที่มั่นคงยืนยงตลอดไปนะคะน่ารักเหมาะสมที่สุดรักคู่น้องมากมายเหมาะสมและคู่ควรกันที่สุดแล้ว
ฝากกดติดตาม กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ